ภูเขามีวิญญาณเทพเจ้า ต้นไม้มีวิญญาณเทพเจ้า แม่น้ำมีวิญญาณเทพเจ้า เทพเจ้า หรือพระเจ้า หรือพระผู้เป็นเจ้าอะไรนี้ มันก็ยึดสมมุตินามธรรมว่าเป็นจอมผู้บันดาลอยู่ในลักษณะเดิม เพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปไปตามศิลปะซึ่งตกแต่งประดิษฐ์ก่อสร้างขึ้น เพื่อกลบเกลื่อนของเก่าที่เบื่อแล้ว ไปตามความนึกคิดของผู้สร้าง ผู้กำหนดสมมุติขึ้นเท่านั้น ถ้าผู้ใดเพียงเข้าใจได้ มีปัญญาแทงออกว่า ภูเขาซึ่งมีรูปเป็นก้อนดิน ก้อนหินแท้ๆ จะมีนามเป็นวิญญาณอันยอด อันยิ่ง อันสูงส่งนั้นเป็นไปไม่ได้ จึงยกระดับการยึดถือของตน ขึ้นมายึดถือรูปปั้นของพระพรหม พระนารายณ์เสีย มันจะได้ดูฉลาดขึ้นมาหน่อย มันก็ฉลาดขึ้นมาได้หน่อยจริงๆ คือได้รูปธรรมมาเพิ่มขึ้น นามธรรมมันก็เท่าเก่า แต่ก็ไม่ได้ผลยังงมงายอยู่เท่าเดิม กล่าวคือก็รูปปั้นมันจะแตกต่างไปจากหิน จากดิน หรืออย่างดีก็โลหะนั่นเสียเมื่อไหร่ มันก็คงคือหิน ดิน โลหะ อันเป็นสมบัติของภูเขาอยู่นั่นเอง เพียงแต่นำมาหล่อหลอมประดิษฐ์รูปขึ้นมาให้ดูเป็นผู้เป็นคนบ้าง เป็นรูปอย่างนั้น ลายอย่างนี้บ้างเท่านั้น ไม่เห็นมันจะผิดกันตรงไหน บางรูปก็เอาไม้จากต้นไม้นั่นแหละ มาแกะสลักรูปเข้าชัดๆ เขียนลายลงไปบ้าง หรือแม้ที่สุดจะไม่ยอมให้มีรูป หลอกล่อนับถือเคารพ เช่น ศาสนาคริสต์บางนิกาย ศาสนาอิสลามก็ตาม ก็คงหลงสมมุติวิญญาณ หน้า เจ็ดสิบสี่ สมมุตินามธรรมไว้อันหนึ่ง อันดูเหมือนจะสิงอยู่ในทุกสิ่งไปหมด แม้ในข้าว ในขนมปัง ในเสื้อ ในรองเท้าไปยานใหญ่ เพราะคำอธิบายว่าพระเจ้าเป็นทุกสิ่ง ทุกสิ่งพระเจ้าประทานมาทั้งสิ้นนั้น คนผู้ยังไม่กระจะกระจ่างแจ้งแทงทะลุจริงๆ ก็จะยังติดยังข้องอยู่กับคำอธิบายนั้น จะเข้าใจเหนือขอบเขตของภาษาไปได้ยาก สุดท้ายก็เลยไปหลงเชื่อว่าพระเจ้ามีฤทธิ์ พระเจ้าเป็นตัวตน นามธรรมชนิดหนึ่ง พระเจ้าคือพระผู้ช่วย พระเจ้าหรือวิญญาณที่เราเคารพ คือผู้บันดาลให้เรามี เราเป็น เราได้ คนจึงยึด และรู้ได้แต่ความเป็น ความมี ความได้ โดยต้องพึ่งผู้อื่นบันดาลให้ ทำให้ไม่พึ่งตน ไม่พึ่งการกระทำ กรรมของตน ก็เลยกลายเป็นคนมักได้ง่ายๆ ขี้เกียจ ไม่ทำ แต่จะเอา ไม่ทำ แต่จะขอ จะเอาแต่ที่ผู้อื่นบันดาลให้ ความหลงยึดที่ผิดๆอย่างนี้เอง ที่กลายเป็นแนวโน้มอันทำให้คนขี้โลภ แล้วก็ขี้เกียจ ขี้ขอ ไม่พัฒนา เป็นค่านิยมที่ซ้ำเติมสังคม ทับถมโลกให้เลวร้ายลงไปทุกวันทุกวัน และที่สุดพระพุทธของเราเดี๋ยวนี้ก็เป็นวัตถุรูปในวงเล็บพระพุทธรูป รูปพระพุทธ พระเครื่อง ปยานใหญ่ หรือแม้จะมีวิญญาณ มีนามธรรม หรือคุณธรรมก็กลายเป็นพระเจ้าดังกล่าวแล้ว แล้วก็ไปยึดไปถือเอาเช่นคนโบราณอีกอย่างเก่า ทุกวันนี้จึงไปกราบไหว้แล้วก็ร่ำร้องอ้อนวอนเอา ประนมมือขอ นอบน้อมขอ เดินเวียนรอบขอ ผู้หลงไหลเช่นนี้จึงคือคนตาบอดโดยแท้ เช่นที่พระพุทธองค์ทรงอธิบายไว้ละเอียดละออในเตวิชสูตร ทีฆนิกาย ศีลขันธวัตร พระสุตตันตปิฎก มันก็เลยกลายกลับไปเป็นคนโง่สมัยหินเช่นเดิม และไม่รู้ทางแห่งสุขเกษมแท้หรือทางนิพพานได้ เพราะพึ่งตนหรือพึ่งกรรมไม่ได้เป็นที่สุด พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดว่าทางที่จะมีลาภกับทางนิพพานเป็นคนละทาง ต้องไม่หวังได้ ไม่หวังเอา ไม่หวังมี ไม่หวังเป็น อันยังเป็นภวตัณหาและกามตัณหา จึงจะเป็นทางนิพพาน จะต้องไม่ไปขอลาภ ขอยศ ขอสรรเสริญจากพระพุทธ จึงจะถูกแท้ เอาละ แม้จะอ้อนวอนขออย่างพระเจ้าก็จงขอนิพพานนั่นเถิด พระพุทธท่านมีให้แน่ๆ อย่างอื่นท่านมีที่ไหน คิดดูดีๆ ใช้สติตรองให้เห็น หน้า เจ็ดสิบห้า ดังนั้น ถ้าใครจะยึดถือพระพุทธเพียงไปกราบไหว้พระพุทธรูป แล้วก็อ้อนวอนนอบน้อมขอสมบัติโลกีอยู่ ก็ยังคือผู้มีพระเจ้า พระผู้ประทานเป็นที่ยึดถือ อันยังไม่ใช่พระพุทธที่แท้ นามธรรมที่แฝงอยู่ในวัตถุรูปนั้น ยังแค่ขั้นพรหม แค่ขั้นนารายณ์ หรือแค่พระยะโฮวาเป็นอย่างสูง ผู้นั้นจึงยังคว้าเอาพระพุทธได้มาแค่พระเจ้า God พึ่งพระพุทธอยู่เพียงแค่ตำแหน่งฐานะของพระเจ้าเท่านั้น ใช่หรือไม่ ใช้สติไตร่ตรองให้แจ้ง พระเจ้านั้นดับรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส แล้วหรือ พระเจ้ายังไม่ดับความเกิด พระเจ้ายังมีสภาวะอัตตา ยังมีภพ ยังมีตน ให้ยึดมั่นถือมั่น ยังไม่วางทุกสิ่งเป็นอนัตตาธรรม ยังไม่อย่างแจ้งแทงทะลุสุญญตาเป็นที่สุด การเห็นสกายะอันหมายถึงนามรูป หรือตัวการใหญ่ หรือตัวตนของสิ่งใดๆ ต้องเห็นให้แจ้งแทงให้ทะลุเช่นนี้ ต้องอย่างลึก ต้องแทงตลอด พระพุทธรูปเราเห็นด้วยตาได้ง่ายและรับยึดเอามาเป็นปัจจัยในการพึ่งพาเราก็จะต้องให้สติทำปัญญาให้เกิดให้เห็นอย่างสมุทัยของพระพุทธรูปลงไปหาที่มาหรือเขาเงื่อนจนกระทั่งแม้อย่างรู้ที่มาได้ก็ให้อย่างในนิทานอันเป็นเบื้องหลังเป็นมูลก่อนสมุทัยเข้าไปอีกถึงแม้รู้ประวัติรู้นิทานของพระพุทธแล้วเราก็จะต้องแทงย้อนทะลุเข้าให้สุดแก่นสุดต้นทางอันเรียกว่าเหตุหรือหมายเอาแก่นแท้เนื้อจริงๆนั้นมาให้ได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างนี้สอนให้แทงทะลุด้วยการหยั่งเหตุนิทานสมุทัยปัจจัยเป็นระดับระดับลึกเข้าลึกเข้ากันถึงขนาดนี้จึงจะเรียกว่าลูกศิษย์ตถาคต ไม่เช่นนั้นไม่มีคำว่ารู้แจ้งแทงทะลุ เช่นทุกวันนี้เรามี หน้าเจ็ดสิบหก พระพุทธรูปเป็นปัจจัยของศาสนาเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ก็ว่าเป็นสรณะเป็นที่ยึดถ้าคนด้อยปัญญาจริงๆก็ปักใจยึดเอาก้อนโลหะหล่อแท่งดินปั้นหรือท่อนไม้แกะชิ้นนั้นๆนั่นเองเป็นพระรัตนตรัยดวงที่หนึ่งเป็นพระพุทธแท้ๆของเขา ก็เอาข้าวเอาแกงไปถวายบ้าง หน้าร้อนกลัวท่านร้อนก็เอาออกมาส่งน้ำให้ท่านบ้าง นั่นคือความหลงชนิดที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเอาเลยเรียกว่าไม่รู้เหตุไม่รู้นิทานไม่รู้แทงสมุทัยไม่ทะลุซึ้งในปัจจัยเอาเลยถ้าผู้ทำเช่นนั้นทำด้วยไม่รู้จริงๆชื่อว่าเป็นคนหลงแท้ ถ้าพอรู้คือเคยได้ยินได้ฟังมาเหมือนกันพอมีปัญญาเข้าใจอยู่ว่าพุทธะนั้นแท้ๆไม่ใช่รูปปั้นรูปนั้นหรอก แต่กระนั้นก็ยังทำกับพระพุทธรูปเยี่ยงที่กล่าวผ่านมาแล้วนั้นอยู่ ก็ยังชื่อว่าคนหลงอยู่เช่นกันยกเว้นผู้ต้องทำเพราะภาวะจำเป็นต้องทำเราต้องมาใช้สติพิจารณาต่อไปอีกให้ลึกเข้าไปว่าเรายึดพระพุทธรูปเป็นปัจจัยนั้นเพราะเหตุสมุทัยอะไร เราก็จะต้องรู้ให้ได้ถึงสมุทัยนั้นจริงๆก็โดยนัยยะแยกรูปนามให้ออกอย่างที่อธิบายมาแล้วแล้วเราก็จะได้ทั้งที่เป็นเปลือกนอกอันคือรูปธรรมหรือก้อนแท่งแห่งรูปพระพุทธนั้น ยึดเอาเนื้อหาสาระแท้อันคือนามธรรมหรือคุณธรรมหรือพุทธคุณแท้ๆไม่ไปเสียเวลาประคบประหงมอยู่กับเปลือกจึงจะได้ชื่อว่ามีสรณะสูงขึ้นเป็นพุทธะ ถึงแม้อย่างนั้นที่ลึกซ้อนลงไปอีกเป็นนิทานเป็นสภาวะเป็นเรื่องราวเป็นคุณค่าเป็นของสำคัญเนื้อชัดๆยิ่งกว่าลงไปอีกก็ต้องเพ่งแทงค้นเข้าไปรู้ให้ได้อีกจึงจะทิ้งกระพี้ออกไปได้อีกต้องรู้แจ้งในคุณธรรมหรือพุทธคุณแท้ๆให้ถูกให้ตรงให้ได้ สุดท้ายก็เจาะชัยตามอย่างเซาะลึกเข้าไปจนถึงเหตุแท้ที่มาจริง เข้าไปจนถึงแก่นนั่นแหละ เราจึงจะได้รู้แจ้ง รู้ชัดได้ถึงจุดดียิ่ง คือรู้ได้รอบถ้วนหมด ชัดเจนทั้งพระพุทธรูป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสิทธัตถะ พุทธคุณแท้ พุทธคุณเทียมว่าอะไรเป็นอะไร มันเกี่ยวโยงไปมายังไงกัน หน้า เจ็ดสิบเจ็ด จะให้ดีก็แทงเข้าไปอีก ให้ละเอียดลึกซึ้งจนที่สุดเป็นที่สุด จึงจะเป็นลักษณะของพุทธสิทธถาคตดังนี้ การมีพระพุทธเป็นสรณะ จึงคือการสร้างปัญญาหรือสร้างวิชาให้แก่ตนให้ได้ถูกแท้ตรงทางนั่นเอง ไม่มีอื่น ใครยึดพระพุทธถูกตัวจนได้ผลหลุดเลาะการมีสงคราม เลิกการยังเต็มไปด้วยการต่อสู้ออกมาได้บ้าง คือปอกเปลือกออกเรื่อยๆ ได้เนื้อได้แก่นแท้ขึ้นทุกทีทุกทีนั่นเอง สิ่งที่ไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่แก่นก็ละทิ้ง หยุดยึด หลุดออกไปออกไปออกไป ก็เป็นการขยับฐานะ ขยับปัญญาสร้างพ่วงแพให้ตนเองสูงขึ้นได้จริง แต่ถ้าใครยังหลงยึดเอาแต่สิ่งล่อ หรือว่ามีแต่ยังติดตัง ยึดแน่น ผูกเพิ่มจารีตเข้าไป เพิ่มเปลือกให้หนาเข้าหนาเข้า และหรือหลงไหลในรูปโฉมแห่งองค์พระพุทธเจ้าเข้าไปอีก หรือยังยึดติดอยู่เพียงฤทธิเดชนามธรรมแค่ความเป็นพระเจ้า ก็จงไปไตร่ตรองดู ผู้ใดใช้สติ สร้างปัญญา เพ่งแทง ประพฤติดูให้รู้แจ้ง จนปักจิตปักใจเชื่อแท้ ศรัทธา แล้วก็เกิดละวางที่เราไปยึดอยู่ออกมาให้ได้ เป็นเปลาะหนึ่งทิ้งไปจำนวนหนึ่งส่วนหนึ่ง จำนวนความยึด สรณะที่เหลืออยู่นั่นแหละ เป็นปัฏฐานของเรา มีขอบเขตมีอำนาจบงการ อาณา มีการเกื้อหมุนชีพให้เป็นไป ปานะอยู่อย่างแท้จริง ตามความเป็นจริงนั้นๆ ก็จงเพ่งเพียรอีกต่อไปใหม่ แทงทะลุเข้าไปให้ได้ยิ่งขึ้นอีก อีก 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 สิ่งที่เราต้องยึด สรณะก็จะเล็กลงน้อยลงไปตามลำดับลำดับ หรือจะละเอียดสุขุมสูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับลำดับ ใกล้สุญญตา ใกล้อรณะเข้าไปเรื่อยๆ ที่จริงพระพุทธที่แท้ในวงเล็บคือปัญญาที่คุณหรือวิชา บริสุทธิ์ที่คุณหรือวิมุตติ นี่แหละ เราจะแบกไว้นานที่สุด นานกว่าสิ่งอื่น ไม่ใช่แบกรูปธรรมไว้ แต่เป็นเพียงนามธรรมอันละเอียดสุขุมคัมภีรภาพขึ้นเรื่อยๆ พุทธะจะมาสิงวิญญาณอยู่ที่เรา จิตของเราจะถูกพระพุทธเข้าแทรกเข้าสิงเข้าแทนที่เสมอๆ แต่ไม่ใช่สิงอย่างลืมตัว ทว่าเป็นการสิงอย่างรู้ตัว แจ้งชัด เป็นผู้มีปัญญาชาญฉลาดจริงๆ ไม่งมงาย ไม่ยึดถือ ไม่ห่วงหวง เป็นผู้ละคลาย เป็นผู้วางขึ้นเรื่อยๆ ตราบที่เรายังมีฉันทะ หน้า เจ็ดสิบ สิบแปด มีวิริยะ มีจิตตะ มีวิมังสาอยู่ไม่เสื่อมคลาย จนที่สุดตัวเราตายไปจริงๆ เป็นอรณะ เราเองก็กลายเป็นพระพุทธแท้ๆจริงๆ กระนั้นก็ยังจะต้องภาคเพียรอยู่ มีระดับสูงขึ้นอีกอยู่ ขั้นแรกก็เป็นพระสุตตพุทธะ ในวงเล็บพระอรหันต์ชั้นต้นก่อน ขั้นสูงขึ้นสูงขึ้น จึงจะเป็นพระอนุพุทธ ในวงเล็บพระอรหันต์ชั้นสูงขึ้นมา แล้วก็เป็นพระปัจเจกพุทธ ในวงเล็บพระอรหันต์ชั้นสูงขึ้นมาอีก ที่สุดถ้าเป็นไปได้ เราก็จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธ ในวงเล็บพระอรหันต์ชั้นสูงสุด และถ้าผู้ใดเป็นได้จริง มีได้จริงถึงขั้นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวงเล็บเจ้าแห่งพระอรหันต์ทั้งหลาย ก็ย่อมคือความจริงในความจริงนั้นๆเอง ทีนี้ก็มาถึงดวงแก้วดวงที่สอง คือพระธรรม โดยในเดียวกันตามลักษณะรูปรอยก็อยู่ในโครงสร้างอันเดียวกัน เราจะต้องทำสมถวิปัสสนาจนเกิดผลแทงทะลุรูป รู้นามอันแท้จริงของพระธรรม ก็โดยใช้สติปัฏฐานและอนาปานสติประกอบการปฏิบัติเรื่อยๆไปนั่นเอง รูปของพระธรรมชั้นต้นคือคำสอนหรือพฤติการสอน ซึ่งจะอยู่ในภาษาพูด ภาษาเขียน หรือจะอยู่ในสภาวะอาการที่แสดงปรากฏที่มีอยู่ในพระอริยเจ้าทั้งหลายก็ได้ ทั้งสองอย่างนั้นเราเรียกว่าปริยัติธรรม แต่เดิมเริ่มแรกจริงๆนั้น พระธรรมเป็นสภาวะกลางๆ อันเป็นของมีอยู่แล้วในโลก เป็นรูป